ชัยธวัชลั่นเดินหน้า4ยุทธศาสตร์2ภารกิจนำทัพก้าวไกลเร่งขยายฐานสมาชิกทำงานให้เข้มแข็งขึ้นย้ำการเมืองหลังจากนี้เป็นการต่อสู้ของการเมืองชนชั้นนำการเลือกตั้งและการเมืองภาคประชาชนวันที่ 24 กันยายน 2566 ที่อาคารกีฬาเวท 10 เยาวชนกทม.ไทยญี่ปุ่นดินแดงในกิจกรรมก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นนายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่านี่คือประชุมสมาชิกพรรคของพรรคก้าวไกลที่ใหญ่ที่สุดที่ทำมาซึ่งจะเป็นทิศทางที่สำคัญที่ทำให้พรรคก้าวไกลมีประชาชนเข้ามาส่วนร่วมมากที่สุดวันนี้ผมมายืนแทนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานคณะที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลแต่อยากจะประกาศในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ว่าแม้ว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเปลี่ยนไปแต่ว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลจะไม่เปลี่ยนแปลงยังคงเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนเดิมวันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่จึงอยากพูดถึงเส้นทางทางการเมืองของพรรคและบทใหม่ของการเมืองไทยมีหลายคนที่บอกว่ามีการเปลี่ยนจากระบอบเผด็จการสู่ระบอบประชาธิปไตยผมคิดว่าก็คงไม่เป็นเช่นนั้นเพราะเราเห็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่เคารพเสียงของประชาชนและปัญหาการเมืองไทยประการที่สองคือรัฐรวมศูนย์เป็นระบบปิดกั้นการเมืองไทยเต็มไปด้วยการทุจริตไม่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนซึ่งเรื่องการกระจายอำนาจรัฐบาลนี้คือการกระจายอำนาจแบบผู้ว่า CEO ปัญหาเหล่านี้ของการเมืองไทยเราแก้ไม่ได้เพราะที่ผ่านมาการเมืองไทยเป็นการเมืองของชนชั้นนำที่อนุญาตให้มีการรัฐประหารได้ตลอดเวลาถ้าเอารถถึงมายึดอำนาจไม่ถือเป็นการล้มล้างการปกครองแต่ถ้าโพสต์เฟซบุ๊กแบบที่ผู้มีอำนาจไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินอาจจะต้องติดคุกเป็น10 ปีหรือไม่ก็อาจจะต้องถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตนายชัยธวัชยังอีกว่าในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลอยากจะบอกว่าเป้าหมายสำคัญของพรรคก้าวไกลคือเราต้องผลักดันต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่การเมืองของชนชั้นนำบอกว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นสิ่งที่สังคมไทยปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปภายใต้เป้าหมายนี้พรรคก้าวไกลจะมียุทธศาสตร์สำคัญ4ด้านมีภารกิจเฉพาะหน้า2ภารกิจคือสร้างพรรคก้าวไกลให้เข้มแข็งเป็นสถาบันทางการเมืองจริงๆให้ได้และงานในวันนี้ถือจุดเริ่มต้นจึงอยากเชิญชวนให้ช่วยกันขยายสมาชิกพรรคช่วยกันขยายการมีส่วนร่วมของประชาชนและช่วยกันปักธงทางความคิดทำพรรคก้าวไกลให้พร้อมปันเปลี่ยนแปลงเมื่อช่วงของการเปลี่ยนแปลงมาถึงยุทธศาสตร์ที่2คือฝ่ายค้านในสภาที่จะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารตนในฐานะหัวหน้าพันคนใหม่ให้สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารอย่างตรงไปตรงมาไม่เกรงใจไอคอนอย่างที่เคยพิสูจน์ดุดันด้วยเนื้อหายุทธศาสตร์ด้านที่3คือฝ่ายค้านเชิงรุกยุทธศาสตร์ที่4คือตรึงพื้นที่เก่ารุกพื้นที่ใหม่พื้นที่ไหนประชาชนให้ความไว้วางใจก็จะต้องเร่งทำงานเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำงานไม่เหมือนใครสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นี่คือสิ่งที่ต้องช่วยกันทำส่วนพื้นที่ไหนที่ยังไม่ชนะการเลือกตั้งก็ขอเชิญชวนให้ทำพรรคให้เข้มแข็งขึ้นและช่วยกันเฟ้นหาสภาผู้แทนราษฎรของทุกคนหลังจากนี้พรรคก้าวไกลจะสร้างกลไกให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสรรหาท้องถิ่นทุกระดับเป้าหมายไม่ใช่การสร้างหัวคะแนนในการเลือกตั้งใหญ่แต่ต้องการผลักดันการกระจายอำนาจในการรวมศูนย์ส่วนภารกิจสุดท้ายคือร่วมกันผลักดันให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนอยากให้ช่วยกันรณรงค์เรียกร้องทำประชามติว่าต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่และสสร.ต้องมาจากประชาชนทั้งหมดนายชัยธวัชยังกล่าวอีกว่าที่ตนพูดมาทั้งหมดทราบดีว่าหลายคนเสียใจหลายคนสิ้นหวังหลายคนเสียน้ำตาเพราะพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งมาแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แต่อยากจะบอกว่านับจากนี้ขอให้เอาน้ำตาเอาความเสียใจไม้ข้างหลังและไม่มีอะไรมีจะต้องเสียใจอีกต่อไปวันนี้พวกเราช่วยกันสร้างความเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนดังนั้นต้องจับมือสร้างความเปลี่ยนแปลงบรรลุเป้าหมายร่วมกันก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินอ่านข่าวพิธาขึ้นเวทีฝากฝังชัยธวัชขอให้รักเหมือนกันลั่นครั้งหน้าก้าวไกลทั้งแผ่นดิน